สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับพี่น้องยี่ยามบ่าย ยังไม่เที่ยงเลยครับตอนนี้ <laughs> ก็เมื่อกี้มีลูกค้าโทรมาบอกว่า จะเอาชุดอุ้มครับ เหมาชุดอุ้ม เหมาชุดอุ้ม แต่ไม่มีท่อน้ำพุนี่นะ ท่อน้ำพุนี่ขายแล้วครับ น้องสายันบอกว่าขายแล้วไปเจ้าหนึ่ง
เจ้าใกล้ๆกันนั่นแหละ
แต่เจ้าใกล้กันบ่ อ๋อแต่เจ้าใกล้ๆกันนะมาจากอะไรนะ คูขันบ่
ขันศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ แต่ท่อน้ำพุนี่อีกเจ้าหนึ่งครับแต่ชุดอุ้ม ก็มีอะไรด้วยนี่มีเนี่ยชุดล่างแล้วก็ใบเกลียวเนาะ ใบเกลียวนี้ แล้วก็
แล้วไม่มีอะไรหรอกพูดเล่นเฉย เนาะคิดน้อยเหรอ ผมไม่เคยซื้อนะ
ท่อส่งข้าวครับ ท่อส่งข้าวก็พร้อมใบเกลียวข้างในนะ อันนี้ให้อันนี้ไปด้วยบ่
ครับเอวากระบอกด้วย
กระบอกด้วย อ๋อกระบอกด้วย control ด้วยบ่
ครับ
ว้าให้หมดเลยนะ แจ๋ว น้องสยันบอก
ขาย
ฮะอ๋อขาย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  <laughs> น้องสยันบอกว่าแบ่งกันใช้ครับ ขายราคาแบบแบ่งใช้ครับเนี่ยสวยมากเลยนะท่อเนี่ยอยู่สวยมากเลยครับ ถ้าเอาไปดัดแปลงใส่เป็นท่อตรงนี่สวยเลยนะ อันนี้ของเกษตรครับให้หนุ่มไวไฟ แล้วก็นี่ครับกระบอก นี่ก็ยังอยู่สวยนะนี่ นี่ครับกระบอกตัวยาว แล้วก็ปั๊ม control นี่ครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนนี่ <laughs> แล้วก็ชุดอุ้ม นี่ครับกำลังตัดอยู่นะน้องสายันกำลังตัดอยู่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝาอุ้มครับ ฝาอุ้มก็สวยๆเลยนะเอาไปทำสีใหม่ครับแจ๋วเลย เลดหนาครับเลดหนา เอาไปทาสีใหม่แจ่มเลยครับ แต่ตอนนี้น้องก็กำลังรื้อ ที่จะเอาอุ้มตัวนี้ลงครับ ตัวสามเหลี่ยมข้างล่างนี่แหละ ปัญหาก็ตอนนี้ก็คือ ไม่รู้ว่าจะยกยังไงครับเพราะว่า ไม่มีที่ให้เกาะถ้าเป็นโกดังนะถ้าเรามีโกดังเนาะ โกดังสูงๆก็จะเกาะรอกข้างบนแล้วก็ยกได้ครับแต่ตัวนี้เราไม่มี ก็หาวิธีครับ น้องก็พยายามตัด เอาของที่ตัวไหนที่พอตัดได้ครับตัวไหนที่พอถอดออกได้ก็จะถอดออกให้มันเหลือเบาที่สุด แล้วก็ สำหรับเรื่อง ชุดเฮ้ยเสียงอะไรนี่ อ๋อเสียงลม ชุดอุ้มที่ขายก็ คนที่ซื้อบอกว่าเดี๋ยวเขามาดูครับ เดี๋ยวเขามาดู ราคาผมก็ไม่ทราบว่าน้องขายไปเท่าไหร่นะ <coughs> สยันบอกว่าเดี๋ยวเขามาดูครับ แกว่าแกเอาแน่นอนบอก ฮะยัน
ครับ
เขาว่าเขาเอาแน่นอนว่างี้นะ
จะหารถก่อนพี่
อ๋อหารถอยู่ คนซื้อกำลังหารถมาครับ ตอนแรกแกว่าให้หารถไปจากนี่ผมว่าอู้ถ้าหารถไปจากนี่มันก็แพงเนาะ ถ้าเอารถมาจากนั่นก็มาคันเดียวกันเลยครับไปก็ยกขึ้นรถกลับบ้านเลย มันก็ถูกกว่าหารถจากนี่ไปนะ ถ้าเอารถไปจากนี่มันก็ตกไปเท่าไหร่อะ 2,000 3,000 ละมั้ง ถ้าเอารถมาจากนู่นก็จ้างเขาทีเดียวเลยครับ ก็ยังเหลือชุดปากนะพี่น้องเนี่ย ชุดปากนี้ก็ขายครับผม ก็มีลูกดาวให้พร้อมครับตัวนี้ แล้วก็ราวใบมีดสวยครับสวย หรือว่าจะยกไปทั้งคอก็ได้นะ ซื้อยกคอไปเลยก็ได้ครับ <laughs> แต่ถ้าไม่มีใครซื้อก็จะตัด คอออกก็ปากก็เอาไว้ขาย
เดี๋ยว ได้ก่อนไหมครับนี่
พี่ครับอันนั้น
คลิปหน้าเดี๋ยวเอาของมาฝากไม่มีอะไรมาฝากด้วย
อ่ะกลับแล้วบ่
วันนี้มาฉุกเฉินนะ
อ๋อจะ
คลิปหน้าเดี๋ยวมาอีกครับ
ครับผม
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาทุกอาทิตย์เลย ติดตามจนจบนะครับ
<laughs> ได้เลยครับ
ไม่มีอะไรมาฝากช่างเลย
เป็นไรแล้ว
เดี๋ยวคลิปหน้ามา
กลับบ้านแล้ว
มาตรฐานคนรอชมเยอะครับรถคันนี้รอชม โอ้นะ FC หน้าระดับประเทศแล้วเนาะ
นะ
FC นี่ผมว่านี่รอชมเยอะ
นี่แหละอู เล็กๆเด็กๆทำ
รอดูทุกวินาทีแล้ว โดยเฉพาะช่องมงคล
เย้ขอบคุณครับ
ทุกวินาทีนะครับ เดี๋ยวต้องได้ดูแล้วคลิปยกคลิปอะไรเนาะเดี๋ยวรถมายกมาเลย
<laughs> นะ ครับผมน่าจะได้ยกวันนี้ไหมนี่
ต้องได้ยกวันนี้เลย
ต้องยกวันนี้แหละ
ร้อน
เดี๋ยวจะกลับบ้านไปถ่ายไมโครเขาอีกเขา
ครับ
มาแล้ว
เก็บไปหนึ่ง
ไปได้
อันนี้ก็เดินทางมาจากจอมพระ
ครับผม
จอมพระครับ
ไกลจมครับ
ก็ประมาณ
โอ้จากนี้ไปก็70-80 โลไหม
ครับประมาณถ้าจากหมู่บ้านมานี่เลยก็ประมาณ80 โลครับ
80 โล
ครับประมาณนั้นครับ อยู่ได้กลับแล้วพี่
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับผมขอบคุณ
ครับ
พี่มงคลนะครับ
ครับผม
สำหรับขอบคุณช่างสายันนะครับนี่ครับผม
ครับผม
ต้อนรับกันอย่างดีเลยครับ
<laughs> เดินทางปลอดภัยครับวันนี้ไม่มีอะไรฝากหรอกวันนี้
ครับผม ครับผมก็ไม่มีเหมือนกันนี่เดี๋ยวแต่คลิปหน้ามีแน่นอน
<laughs> ครับผมครับผม
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ไม่รู้ขาด
อ๋อที่มันติดตัวนี้บอกเมื่อกี้
ครับก็เชื่อมมาจนผมไม่รู้จะตัดยังไงได้
อันนี้หมดยัง
ครับน่าจะหมดแล้ว
แล้วตรงนี้ล่ะ วันนี้เขาถอดน็อตหมดแล้วนี่
ครับตอนเป็นน็อต
อ๋อนี่ฝาตู้นี่ไงน็อตอยู่อันหนึ่งใช่
อะไรพี่
เบอร์10 นี่
ไม่พี่ ครับคนละอย่างนั้นไม่
ไม่ติดของคนละอย่างบ่
ครับ ไม่รู้จะหลุดไหม ไม่ขยับเลยเนาะ
โอ้มันหนักด้วยเนาะ ไม่ถ้าเราตัดได้ก็ พร้อมเราเอาให้พร้อมเนาะเราไปจ้างรถอะไรนะรถเฮียบเข้ามาเลยเนาะ
เงียบมาเลย มันยกเลย ลิ้นแล้วก็ยกเลย เอ๊ะทำไมถึง
เออไปเลยดิ มันติดอะไรไหมข้างในนี่
ไม่รู้เลย
กลับบ้านแล้วครับอะไรนะรอโหลนรวมดัม ก็เราตัดให้เสร็จเดี๋ยวก็น้องบอกว่าจะ
ยก
ยกเองหรือว่าอะไร
เดี๋ยวให้พี่แกมายก
เอาเฮียบมาจ้างเฮียบมา
เรา
จ้างเฮียบมายก แต่ถ้ายกเองมันก็ยากเพราะว่าเรายังเดินไม่ได้เนาะ
ครับ
ถ้าเรายกเองยกขึ้นปั๊บเราต้องเอารถเกี่ยวเราเนี่ยมาลากตัวเดินนี่ออก แล้วตัวโดนสู้ครั้งนี้ก็ <laughs> มันต้องหามันต้องตัดต่อกันก่อนด้วยนี่
ต่อก็ต่อละได้เลยครับ
ต่อได้เลยวะ
ต่อได้เลยก็มีหูข้างหนึ่งละ
อ๋อมีหูข้างหนึ่งแล้ว
โอ้เดี๋ยว
เมื่อวานบ่
เมื่อวันก่อน
เมื่อวันอ๋อวันที่ตัด อะไรวะวันนั้น
ครับตัดแล้วกระเด็นเข้ามือเน่าเลย
อืม
มือกระบวม
อืม
ตีเลยโป๊ก
<laughs>
โดนมือตัวเอง
หยับจะนับ
สักพักร้องเพลงอีก
แน่ <laughs>
<laughs> อารมณ์ดีว่ะตีโดนมือตัวเอง
อารมณ์ดีครับ
โอ้กว่าจะตัดได้ยากเลยเนี่ย
อยากดิ
เสียเวลา
ก็มีแต่รอรถเฮียบยังว่าแหละ
เพราะแต่ก็ซื้อนะตัด หมดแก๊สหมดเงินก็หมดไป
แต่เขายังไม่รู้ว่าจะมาวันไหนใช่ไหม
แกหารถอยู่ครับวันนี้เลยก็โทรบอก
หารถขน
น่าจะวันนี้
วันนี้บ่ โอ้ คุ้มนะนี่ใครได้ไป ทั้งท่อทั้ง ไฮดรอลิกเนาะ ชุดไฮดรอลิกก็มีพวก control ตัวหนึ่งแล้วก็
ครับถ้าดูคลิปนี้จบโทรมาก่อนก็ทันอยู่
นะ
ครับยังไม่ทันได้โอนมัดจำ
คันนี้เจ้านี้ยังไม่โอนมัดจำนะ
ครับถ้า FC ท่านไหนแบบสนใจ
ถ้าใครสนใจก็
เอา 15,000 ครับเอาไปเลยครับ
15,000 ขาย 15,000 นะ
ครับ 15,000
ก็ชุดอุ้มนะแต่ไม่มีแค่ท่อน้ำพุ
ครับ
ครับไม่มีแค่ท่อน้ำพุนะ
ครับ
เพราะว่าท่อน้ำพุขายไปก่อนแล้ว
ครับ
ก็จะมีเนี่ยท่อปล่อยข้าว
15,000 พอลดเลย
แล้วก็
ท่อนี้
ไฮดรอลิก
ครับให้
แล้วก็
control ตัวหนึ่ง
control ตัวหนึ่ง
กับกระบอกตัวหนึ่ง
กระบอกนี่เนาะตัวยาวนี่
ครับ
ตัวนี้ก็ชุดอยู่ครบนะครับตัวเกลียวตัวอะไรอยู่ครบนะ
ครับตัวนี้
อยู่ครบ
โอ้
กระนุย
ย
อยู่ครบทุกตัวนะครับ
เกือบแล้ว
<laughs> เกือบได้งาน นี่
ทำไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับ
ครับ
ผมมีแนวทางจะทำ
แนวทาง
แล้ว
ทำที่ดูดข้าวขึ้นอุ้มโอ้ยขึ้น <laughs> นั่นก็จะเป็นฝาอุ้มครับ
ถ้าใครสนใจก็ต่อมาเลย
ใครสนใจก็ติดต่อมาเลย
โอนมัดจำมาก่อนก็ได้ อยากให้ดูตรงไหนจะถ่ายรูปให้ดูเนาะ
อยากให้ดูตรงไหนทักเฟซมาครับ
ทักเฟซมาเนาะ กับ FC ท่านนั้นที่ว่าเอาท่อน้ำพุเนี่ยคือ บอกว่าถ่ายให้ดูหน่อยว่ามีตำหนิตรงไหนมีรอยปะรอยอะไรไหมตรงไหนก็ถ่ายให้ดูแล้วก็ไม่บิดบังเนาะ
ครับ
มีปะมีอะไรตรงไหนแล้วก็ถ่ายให้ดูไปเลย
ครับ
แล้วก็แกก็โอนมัดจำต่อรองแล้วก็โอนมัดจำเอาเลย
ตกลงเอา
จะโอนมัดจำหรอกจ่ายหมดเลยครับ
จ่ายเลย แต่ยังไม่ได้มาเอาว่างั้น
ครับนั่นเลย ตัวนี้มันก็ สภาพประมาณนี้เลยแต่เลทหนานะ2 มิลนั่นแหละ
โอ้อันนี้อยู่สวยเนี่ยท่อเนี่ยสวยมากนี่ ไม่มีที่บุบเลยแหละ เนาะ ถ้าบุบมาพาไปดูที่บุบหน่อยมา
ก็เป็นรอย
เนี่ยที่บุบมีอยู่ตรงนี้แหละนี่ ที่เห็นเลยนะที่ว่าบุบนี่นี่ แค่นี้แหละ
<laughs>
<laughs> ที่บุบก็แค่นี้แหละครับนอกนั้นนี่
ก็มีรอยบ้างรอยเกลียวรอยอะไรนิดหน่อย
สวย สวยมากเลย
เราก็อยู่นะใช้ได้เลยดิ
เอาไปก็ติดตั้งใช้ได้
ถ้าไม่เปลี่ยนลูกปืนนะถ้าอัดจาระบีนะพี่นะ
ครับ
ก็ใช้ได้ หรือไม่เราเปลี่ยนลูกปืนแล้วก็ถอดเปลี่ยนเลย หนานะ ถ้ายกใส่รถก็คงจะไม่ไหวแล้วมั้งไหวไหมเนี่ย
<laughs> ไหว คนเยอะๆหน่อย
ก็ได้อยู่นะ
ครับ
แต่เพราะว่าสูงหรือเปล่าเราเลยยกลงเนี่ย
สูง เมื่อเช้าก็เอารอกลงเนาะ
ครับก็ดีเอาหน้าเจ้าของไง
นะ
ครับ
ก็ดูรอกวะนี่
เขียวก็บอกว่าหนักฝั่งนู้นหนักฝั่งนู้นผมก็แขวนฝั่งนู้นที่ไหนได้หนักฝั่งนี้
<laughs> บอก
ครับ อย่างนี้เลยงัดอย่างนี้เลยตึมเลยเกือบโดนแล้ว
นะ ว่าขารอกนี่หาไม่ได้นะ <laughs>
นี่ต้นสะเดาเนี่ย
หาไม่มีใครนะขารอกนี่ แจ๋วแจ๋ว นั่นตัดออกเลยไหมเนี่ย
อะไร
เนี่ย หรือว่าไว้อย่างนี้
เอาไว้นี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยรื้อทีหลังค่อยได้ไปลงพื้นก่อน เดี๋ยวแยกอะไรแล้วก็ไปของเก่าเลย
ก็ รอชมเรื่อยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมแบบเรียลไทม์เลยครับ
เป็นซีรีส์
วินาทีต่อวินาทีเลยนะ
<laughs>
<laughs> ไม่พลาดแน่นอนครับผม
มีอะไรใหม่ๆนะ อัปเดตกัน
โอ้ไม่ไกลอยู่ไกลเลยตรงนี้มัน
โอ้ดิถอดอะไรพี่
อ้าว
ถอดอะไรเตอ
อ้าว โอ้
ก็หยอก
โอ้เพลาใช้ได้อยู่ ไว้ใช้อย่างอื่น อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ก็มาอัปเดตครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ